สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับช่อง Thanchanit เก้าเก้า วันนี้ผมขอ เก้าสิบเก้า ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ เป็นเรื่องเมื่อสมัยผมยังเป็นวัยรุ่นครับ ผมกับเพื่อนๆก็จะเป็นพวกชอบอะไรที่ลึกลับท้าทาย เคยไปบ้านร้างที่เขาว่าเฮี้ยนกันมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยได้เจออะไร และพอดีช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ผมกับเพื่อนๆในกลุ่มสี่คนนัดกันไปเที่ยวพัทยาครับ ไม่ได้จองที่พักไปก่อน เพราะพวกผมไปกันวันธรรมดา ก็ไปหาที่พักเอาตอนไปถึงเพื่อนผมคนหนึ่งเกิดไปได้ยิน เรื่องของบ้านเช่าราคาถูกแห่งหนึ่ง จากคนแถวนั้น เขาบอกมาว่าที่ราคาถูก เพราะเจ้าของบ้านถูกฆาตกรรมในห้องน้ำ ผมกับเพื่อนๆก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที คิดว่าจะลองไปท้าทายกันดู ด้วยการไปเล่นผีถ้วยแก้วกันที่นั่นเลย เพราะคิดกันว่าน่าจะทำให้เขาใกล้วิญญาณได้มากที่สุด เลยไปติดต่อเช่าบ้านดังกล่าว ในราคา แปดร้อย บาทต่อคืน เมื่อพวกผมมาถึงบ้านเช่า ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว ก้าวแรกที่เข้ามาบริเวณบ้านดูสวยงาม ค่อนข้างใหม่ ทุกอย่างเป็นปกติดี ห้องน้ำถูกทำความสะอาดอย่างดี จนไม่เหลือความน่ากลัวใดๆ เย็นวันนั้น หลังจากที่พวกผมกลับมาจากเล่นน้ำและทานข้าวเย็น เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณบ้าน เสียงประตูปิดดัง ปึ้ง ดังมาจากด้านหลังของบ้าน พวกผมมองหน้ากัน ก่อนจะพากันเดินไปดูที่หลังบ้าน ซึ่งประตูห้องน้ำเป็นบานเดียวที่ปิด ด้วยความที่พวกผมมากันสี่คน ความกลัวกลับกลายเป็นความท้าทาย คืนนั้นพวกผมนั่งล้อมวงเล่นผีถ้วยแก้วกัน ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณแถวนี้ แต่ทุกครั้งที่พวกผมเล่นผีถ้วยแก้ว ผมไม่เคยเห็นว่าแก้วมันจะขยับได้เองเลยสักครั้ง สุดท้ายก็เปลี่ยนไปเล่นไพ่กันแทน สักพักใหญ่ๆ เพื่อนคนหนึ่งก็จะไปอาบน้ำ แต่ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว มันก็ชวนเพื่อนอีกคนไปด้วยกัน เพราะห้องน้ำจะมีทั้งอ่าง และส่วนห้องฝักบัว พวกมันสะผมกัน ผมได้ยินเสียงมันคุยกันดังออกมา เฮ้ย มึงอย่าเล่นพิเรนสิวะ เอายาสระผมมาเทใส่หัว ตอนกูล้างผม แล้วเมื่อไหร่กูจะสะเสร็จ จากนั้นพออาบเสร็จ มันก็เดินเถียงกันออกมาจากห้องน้ำว่า มึงนั่นแหละแกล้งกู ทีนี้พอตาผมเข้าไปอาบน้ำ ผมก็เข้าไปกับเพื่อนอีกคนนึง ผมเปิดฝักบัวอาบน้ำ และในระหว่างที่ก้มหน้าสระผม เพื่อนผมมันอาบเสร็จก่อน ออกไปรอหน้าห้องน้ำ ส่วนผมกำลังจะล้างฟองออก แต่ล้างยังไงก็ล้างไม่หมดสักที จนผมหมดความอดทน ผมลืมตาขึ้นมา ขณะก้มหน้าสระผม เห็นเท้าของผมเอง แต่มีเท้าของคนอีกคนยืนอยู่ด้านหลัง ผมเข้าใจว่าเป็นเพื่อนผมมาแกล้ง เลยหันกลับไป สิ่งที่เห็นคือหญิงสาวที่มีผมยาวถึงหลัง ร่างกายเปลือยล่อนจ้อน ผิวหนังซีดเปื่อย เหมือนคนถูกแช่น้ำมานาน ดวงตาแดงก่ำ คล้ายมีเลือดออกในตา และในมือกำลังถือขวดแชมพู เทราดลงบนหัวของผม เท่านั้นแหละ ผมวิ่งแก้ผ้าออกมาจากห้องน้ำทันที กระโดดเข้ามากลางวงเพื่อนที่เล่นไพ่กันอยู่แบบไม่อายเลย ทันใดนั้นไฟก็ดับลงเฉยๆ พวกเราได้แต่เอามือถือเปิดแสงจากหน้าจอกันจู่ๆ ก็ได้กลิ่นธูป กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปหมด และเสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงดังมาจากในห้องน้ำ เท่านั้นแหละ ผมสติดับวูบลงไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าป้าขนให้ชาวบ้านไปเจอผมกับเพื่อนๆ สลบอยู่ในบ้านเช่าทั้งตัวมีแต่เลือด และในห้องน้ำก็มีแต่เลือดสดๆ เต็มพื้นไปหมด แต่พวกผมกลับไม่ได้มีบาดแผลอะไร ทั้งหมอและพวกผมก็งงกันใหญ่ หลังจากนั้นนี่พวกผมก็เชื่อเรื่องผี อย่างจริงจังกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ